สวัสดีครับผม เราก็จะมาวัดตาไข่ที่นครศรีธรรมราชนะครับผม ขณะนี้กำลังเดินทางครับผม จะเข้ายัง ไม่แน่ใจว่าปากซอยหรือเป็นชื่อถนนนะครับผม ไก่เงินไก่ทอง ไก่สวยๆ
เอาเลยเอาห้าวาง
300 เมตร เลี้ยวซ้าย
เฮ้ยยังสวยเลยเจ๊
อีก 100 เมตร เลี้ยวขวา
พี่พูดได้แต่งสวยพี่สวย แต่
เข้า
หนึ่งสวยสวย
แตกหนึ่งครับ
สวยพี่สวย
พี่พูดเลยสิ
สวยพี่สวย มีน้องหมา มีน้องหมาบอก
ไอ้ที่เราจอดรถแต่ก่อนอยู่ไหนวะ ในนั่นเนี่ย
สวัสดีครับผม กินเที่ยวตามสุดใจวันนี้ก็ มาอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผม ความสุขก็อยู่รอบตัวเรานะครับผมความสุขของผมก็คือได้ถ่ายทำคลิปให้กับ FC ได้รับได้ชม คลิปก็อาจจะความสุขอาจจะไม่มากก็น้อยนะครับ แบ่งปันกันครับผม ก็อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชก็นี่ครับ อยู่บริเวณวัดของวัดตาไข่นะครับผม วันนี้ก็ดีใจได้มาที่นครศรีธรรมราชนะครับ ก็จะได้มาถ่ายทำคลิปให้กับเพื่อน FC ได้รับได้ชมนะครับผม ก็คือผมยังไม่รู้จุดสถานที่นะครับ แต่ก็เดินดูสำรวจไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ผมว่า จุดตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเยี่ยมตาไข่กันครับ นะ เผื่อจะได้โชคดีโชคดีครับผม โอเคครับ ดูบรรยากาศก่อนครับผม อันนี้ก็เป็น บริเวณตรงโซนข้างนอกนะครับผม บริเวณโซนข้างนอกจัดเป็นสวนนะครับ แต่ยังไม่แน่ใจว่าจุดที่ว่าตั้ง ตาไข่ไม่รู้อยู่จุดไหนนะครับผม แต่บางคนเขาว่าจุดบริเวณข้างในนั่นครับ กำลังก่อสร้างอยู่ยังไม่แน่ใจว่าจะอยู่จุดไหนนะครับผม ก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ไปครับไป ดูกันเลยครับ รับชมครับผม จัดสวนได้สวยงามครับผมสำหรับวัดของตาไข่นะครับ ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชก็ ถือว่าสวยงามครับผม โลโก้ของตาไข่ก็คือไก่นะครับผม ก็ตอนนี้ก็มีไก่เยอะแยะครับตั้งบริเวณโซนข้างหน้านะครับ ก็วันนี้ก็มีผู้คนมาเยอะครับ ไก่เต็มครับบริเวณรอบข้าง เดี๋ยวไปชมดูให้ทั่วนะครับผม ครับเข้ามาก็เจอเจดีย์นี่ครับ เรียงรายเต็มด้วยไก่นะครับ ล้อมด้วยไก่ครับเต็มเลย เต็มมีแต่ไก่ครับผม มองไปทางไหนก็มีแต่ไก่ครับเดี๋ยวไปดูบริเวณโซนข้างในเห็นคนเยอะแยะครับ ไม่แน่ใจว่าทำอะไรกันอยู่นะครับ ชมสวนไปก่อนครับตอนนี้ ก็วันนี้ก็ได้มานครศรีธรรมราชครับผม ทักทาย FC แถวนครศรีธรรมราชนะครับผม สวัสดีครับคนนครศรีธรรมราชนะครับผม ดีใจวันนี้ได้มาถ่ายทำ ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชวัดคลองตะไคร่นะครับผม ดีใจมากๆกับเดินทางมาจากภูเก็ตนู่นนะครับระยะเส้นทางก็ไกลใช้ได้ครับ ตื่นกันตั้งแต่ตี 4ครับ ตี 4ออกจากภูเก็ตนะครับ แรงตายท้องแดงนิดน้อยครับ ไม่ใช่คนตายนะครับผม ก็ดีใจครับผมได้มาเยี่ยมคนนครศรีธรรมราชนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยครับ กินเที่ยวตามสุดใจนะครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับผม บริเวณรอบข้างจัดสวนก็มีแต่ <laughs> ไก่นะครับผม ไก่กับต้นไม้ ก็ถือว่าสวยงามครับ เรียงรายเต็มเลยครับเป็นสี่เหลี่ยมนะครับผม พื้นที่เยอะมาก เดินเข้ามาก็ช่วงกลางๆนะครับผม บริเวณโซนกลางครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูบริเวณข้างในครับว่าเป็นยังไงมั่งครับผม สถานที่ตรงนี้ก็ยังไม่เคยมานะครับ แปลกหูแปลกตาแต่ผู้คนก็เยอะนะครับ สำหรับวัดเจดีย์ของตาไข่นะครับ คนก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ไม่ใช่วันหวยออกนะครับผม เป็นวันที่17แต่ก็ยังมีผู้คนมาเยี่ยมเยียนครับที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผม นี่ครับบริเวณโซนข้างในครับผม จัดพื้นที่ได้สวยงามครับ ไปเรื่อยๆครับผม ดูบรรยากาศไปก่อน โอ้ทำสถานที่ได้สวยงามมากครับ
จะห่างกี่วันเยี่ยม กลัวไม่ว่างกันมาก
โอ้พื้นที่กว้างขวางครับเดินเข้ามาบริเวณโซนข้างในนะครับ ยังหาจุดไม่ได้ครับ ยังหาจุด เดี๋ยวต้องไปหา ตาไข่ก่อนครับ ว่าอยู่ณจุดไหนนะครับ พื้นที่ก็ โอ้ใหญ่ครับ ตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณ8 โมงถึง9 โมงนะครับก็ยังถือว่าเช้าแต่ว่าคนก็ยังเต็มนะครับพื้นที่ ก็ถือว่าคนเยอะมาก นี่ครับเดินเข้ามาบริเวณโซนข้างในก็มีผู้คนนะครับมา เยอะแยะครับผม มาสักการะตาไข่นะครับ มาติดทองตาไข่นะครับผม โอ้คนก็เริ่มหนาตาครับเยอะตอนนี้ ถือว่าผู้คนใช้ได้ครับ ความศรัทธานะครับของตาไข่ครับผม คนถือว่าเยอะมากนะครับผม โซนข้างๆนี้ก็เป็นบริเวณพื้นที่เก่านะครับ ที่เป็นศาลาเก่านะครับ ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าซ่อมปรับปรุงหรือเปล่านะครับ นี่ครับบริเวณรอบข้างนะครับผม ก็ถือว่ากว้างขวางครับ ใหญ่มากครับผม ของวัดตาไข่นะครับ เป็นพื้นที่ที่ใหญ่ ดูเนินประทัดครับผม เต็มเลยครับตอนนี้ ประทัดเต็มนะครับ วัดตาไข่นะครับผม เยอะมากครับประทัด
ถ่ายรูปนะ
อันนี้เขาฝากแก้บน
เยอะมากเลยนะ
มาเลยค่ะ
ประทัดมาเลยครับ
เดี๋ยวจะได้ไปขึ้นรอบเดียวกัน
คนเยอะมากครับบริเวณตรงหน้าโซนจุดประทัดนะครับผม ใช้รถกระบะเลยนะครับผม ขึ้นคนประทัดขึ้นไปนะครับไปเตรียมไว้จุดแก้บนนะครับสำหรับวัดตาไข่ครับผม เยอะมากเลยครับผมทุกคนมาก็ไม่ขาดสายนะครับ มาเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงประทัดนะครับผมจุดแก้บนตาไข่นะครับ ครับ กองประทัดเป็นเนินใหญ่เลยนะครับผม เต็มเลยครับประทัด นะครับพาเพื่อนๆเดินดูก่อนนะครับเพื่อน FC ดูก่อนนะครับผม โอ้โหเต็มเลยครับผม ถูกใจนักเสี่ยงโชคนะครับ เต็มด้วย เกลียวหวยนะครับผม บางคนก็สมหวังไม่สมหวังก็เยอะนะครับ ก็ถือว่าเยอะมากด้วยความศรัทธาครับผม สมหวังก็นี่ครับ จุดประทัดแก้บนนะครับผม ผู้คนก็มาเรื่อยๆครับตอนนี้เยอะมาก เลขหลายตัวครับ แล้วแต่คนชอบนะครับผม บางคนก็กลับบ้านบางคนก็ฝากไว้ตรงนี้นะครับผม จำแต่ตัวเลข
เป็นไงครับผม นี่เอาถ้ามาส่งเขาแบบนี้แน่
นี่ก็มาแก้บนนะครับผมสงสัยจะสมหวังแล้วครับผม ไม่รู้กี่หมื่นนัดนะครับ
อ๋อนี่เหรอที่ปุ๋ยบอกเลขนะครับ เด็กเขาไปเอาเลขกันยังไง
อันนี้ของโก้เหรอครับ
อะไรนะครับ
ค่ะ
อันนี้มาแก้บนเนี่ย
ค่ะ
กี่หมื่นนัดนะครับเนี่ย
500,000
500,000 <laughs> แสดงว่าสมหวังแน่นะครับ ขอบันทึกหน่อยครับผม
ค่ะ
นี่ครับผู้สมหวังครับผม ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับ ไม่กล้าล่วงเกินครับผม นี่ครับคนขึ้นไปจุดแล้วนะครับผม เป็นรอบเป็นรอบนะครับ วิธีการจุดประทัดของวัดตาไข่นะครับ จุดแบบเป็นรอบเป็นรอบก็คือ ไม่แน่ใจว่าครึ่งชั่วโมงหรือ1 ชั่วโมงนะครับ อยู่ราวๆประมาณนั้นขึ้นอยู่กับ ประทัดนะครับว่ามากน้อยนะครับผม นี่ก็เจ้าหน้าที่ได้ขึ้นไปจุดรัวแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาบันทึก เรียบร้อยครับผม นี่ครับผู้สมหวังครับผมก็รัวเสียงประทัดอย่างนี้นะครับผม โอ้โหสุดยอดครับด้วยความศรัทธาของวัดตาไข่นะครับผม เยอะมากผู้คน บริเวณก็ยังมีคนถือประทัดเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมถือว่าเยอะมากเลยครับ ด้วยความศรัทธานะครับผม เยอะมากเยอะมาก นี่ครับเจ้าหน้าที่ก็โอ้โหครับ ครับผมได้ฟังยินเสียงรัวประทัดไปแล้วครับผม นี่เจ้าหน้าที่ก็กำลังจะขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับ นะครับกำลังเตรียม อันนี้ก็500,000 นัดนะครับผมผู้สมหวังครับ เราก็ต้องลุ้นต่อไปนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม สำหรับวัดตาไข่นะครับด้วยความศรัทธาครับผม บริเวณโซนข้างในครับเต็มด้วยไก่นะครับผม ไก่เยอะมาก ไก่แต่ละตัวสุดยอดครับ ครับ นี่ก็ไก่ขึ้นรถนะครับผม มาแก้บนเหมือนกันครับ
ทางออกทางนี้ก็ได้
มีเตรียมครับผม เตรียมมาแก้บนนะครับ
หรือว่าออกทางนี้ก็ได้ครับ
ส่วนประทัดก็ไม่ขาดสายนะครับ
ไม่ก็บอกว่าอยู่ลานพักก็ได้
ดูบรรยากาศรอบข้างครับผม ครับผมวันนี้ก็มาเยี่ยมตาไข่ก็ นะครับดูบรรยากาศก็ ถือว่าประทับใจครับผม สำหรับมาวัดนี้ก็ถือว่าสวยงาม แต่ว่าการก่อสร้างก็ยังไม่เสร็จนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับ กินเที่ยวตามสุดใจวันนี้ก็ ถือว่า ระยะทางไกลครับ เดินทางมาไกล แต่การถ่ายทำก็อาจจะติดขัดหน่อยเพราะว่า เจ้าหน้าที่เขาไม่ให้ถ่ายทำนะครับ ต้องขอโทษ FC ด้วยเพราะว่า เรามาเราก็ไม่ได้ขอเขาบอกว่าจริงๆถ่ายได้ แต่ว่าต้องไปเดินเรื่องขอนะครับ เราได้แค่นี้ก็โอเคแล้วครับ ขอเจ้าหน้าที่เขานะครับถ่ายบริเวณรอบนอกครับ สำหรับวันนี้กินเที่ยวตามสุดใจก็บ๊ายบายนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับผม ขอบคุณมากครับ